เอาแม่มาร่วมงานวันนี้ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกยินดีกับคุณหน่อยมากๆนะคะ คือเป้ยได้ทำผลิตภัณฑ์กับคุณหน่อยอยู่แล้วก็ คือเชื่อใน product ของคุณหน่อยอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็น product อะไรก็ตามแต่เวลาคุณหน่อยจะออกแต่ละตัวเนี่ย คุณหน่อยให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจมากๆถึงประสิทธิภาพนะคะ ฉะนั้นเป้ย confirm แล้วก็การันตีนะคะว่า โอเคมากๆค่ะ
ปกติเราสายหวานไหม
ใส่หวานสิคะ
เพราะว่าวันนี้เขาเปลี่ยนหวานหวานร้อยเป็นหวานน้อย
ร้อยเป็นหวานน้อย
แต่หวานเยอะๆก็ดี
ไอ้หมายถึงเรื่องอะไรคะแม่
หวาน หวานอ๋อหวานเยอะๆก็ดี แต่เรามีตัวช่วยแล้วไง
เออ อ๋อใช
ฉะนั้น่ไม่ต้องกลัวว่าจะหุ่นไม่ดีนะคะ
เออมันดียังไงบ้างสำหรับคนชอบกินหวานแล้วมาเจอ
ไออย่างที่เป้ยก็อย่างที่บอกค่ะ
อ่ะ
ปกติเป็นคนที่ชอบทานชานมไข่มุกใช่ไหมก็จะมีความกักกักว่าจะต้องหวาน25หวาน50อะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องกักแล้ว เพราะว่าด้วยรสชาติพอดีหวาน25หรือหวาน50มันก็ไม่อร่อยเท่าหวาน100ใช่ป่ะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องกักแล้วนะคะเรามีตัวช่วยที่ดีค่ะ
เออ ก็จัดเต็มไปได้เลย
อะไรนะ
จัดเต็มกันไปได้เลย
จะเต็มได้เลย
ทานให้อร่อยทานให้มีความสุขค่ะ
แล้วตอนนี้เราหวานไหมคะ
เออ หวานไหมแม่
อย่าเรียกชื่อนะ
อย่านะ
เถอะ
มองกลางค่ะ
ค่ะ
แม่หวานช่วงนี้แม่หวานไหม
ไม่หวานค่ะ
เออ มันเป็นยังไง
ไม่หวาน
ไม่หวานเนาะ
ไม่หวานไม่หวานปกติค่ะใช้ชีวิตปกติ
เออแต่ว่า
อย่าถามให้เลิกลักได้ปะ
มันมีอะไรล่ะถึงให้เลิกลักอ่ะ
เออไหนมันก็มีบ้าง
เออเพราะว่า
ปกติใช้ชีวิตปกติ
เออล่าสุดเพิ่ง
ให้มองกล้องใช่ค่ะ
อ๋อ เออ
ไม่มีปกติค่ะใช้ชีวิต
เมื่อกี้มองหัวใจโทรมาว่าเป็นไงบ้าง
เบาหัวใจ
หัวใจโทรมาว่าเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะ
มองหัวใจโทรมาว่าเป็นยังไงบ้างหัวใจเราช่วงนี้
หมอหัวใจโทรมา
เบาหัวใจตัวมา
หัวใจเราเป็นไงบ้าง
ต้องให้หมอรักษาแล้วล่ะ
โอ้ยทำไมแม่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มัน ช้ำอกช้ำใจหรือยังไง
ไม่มีเราเล่นก็เห็นตกมาก็เลยตบกลับไม่มีอะไรค่ะ
โอ้ เออแต่ว่าล่าสุดเพิ่งกลับไปทริป
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะใช่ไปเที่ยวซิดนีย์มา
ครอบครัวมา เออ คุณพ่อ
ก็ปกติมันปกติที่ทริปอื่นๆนั่นแหละไม่มีอะไรพิเศษค่ะ
ใช่ใช่ มีคุณพ่อคุณแม่คุณลูก
ลูกๆ happy ค่ะใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างลูก
อันนี้เป็นสิ่งที่โปรดเขาอยากไปอยู่แล้วเป็นเมืองที่โปรดเขาอยากไปอยู่แล้วอะค่ะก็เลย
ๆค่ะ
คุณพ่อเขาก็เลยจัด พาไป
เออ
โปรดก็ happy ค่ะเด็กๆ happy พ่อแม่ก็เลย happy ค่ะ
เออมี moment อะไรที่แบบว่าแซวแซว แซวคุณพ่อของลูกไหม
ออกสื่อได้เหรอคะ
เป็นมีมเป็นมีม
อ๋อ
เป็นมีมเป็นมีม
เป็นมีมไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
มีมีมเกิดขึ้นอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วปกติไม่มีแล้วค่ะ
เออ
ปกติค่ะ happy ดีค่ะ
เออ ก็เป็นภาพที่แบบว่าเอ้ยหลายคนก็ชื่นชมนะว่าแบบคุณพ่อคุณแม่ก็ยังทำหน้าที่
เอาจริงส่วนตัวก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตนะคะแต่ว่าก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่มันดีๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งสำคัญที่สุดอะมันลูกเรามีความสุขอะแล้วก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
อืม
หลายครอบครัวไม่สามารถทำได้แบบนี้อะพี่เป้ย
ก็ไม่เคยคิดว่าเป้ยจะทำได้
พี่เปิ้ล
บอก
พี่เปิ้ลหน้าออกเมื่อกี้
อย่ากลับมาเป็นตัวเองใช่ไหม
แต่พอมันทำได้แล้ว
คือไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะทำได้เพราะว่า ก่อนหน้านี้เมื่อก่อนเคยเห็นครอบครัวอื่นๆที่แบบเขาแบบเหมือนไปเที่ยวด้วยกันหรือว่ายังอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เกิดความสงสัยว่าเฮ้ยทำได้ด้วยหรอ แต่พอมาถึงวันวันหนึ่งจุดหนึ่งที่ เราจะต้องแก้ปัญหาแล้วเหมือนจะต้องเดินต่อไปข้างหน้า มันไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะแล้วเป้ยว่ามันมีแต่เรื่องที่ดีๆด้วยซ้ำ
ก็เอาลูกเป็นนำทางกัน
ใช่ที่สำคัญคือถ้าเกิดเราลดความอะไรที่มันขุ่นหมองในใจเราได้อะ มันเหมือนมันให้อภัยไปแล้วแล้วมันมองข้ามแล้วแล้วก็มันเปลี่ยนจุดโฟกัสแล้วว่าเป้ยเชื่อว่าใครๆหลายๆคนก็ทำได้เหมือนกัน เป้ยก็ไม่ได้ต้องใช้ระยะเวลาอะไรหรอกแบบ ว่าจะต้องเฮ้ยเหมือนจะต้องแบบเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันจะต้องทำไม่ได้หรือไปตั้งแง่อะไรอย่างเงี้ยหรือไปตั้งอคติว่าเขาเคยทำแบบอะไรแบบนี้กับเราคือมันไม่ใช่แล้วมันโตๆกันแล้วอะค่ะแล้วระยะเวลา พอมันอยู่ด้วยกันนานๆอะ ความสัมพันธ์อะ มันมีค่ามากกว่าการที่เราจะต้องมานั่งทะเลาะกัน ตลอดเวลาหรือมานั่งคิดว่าเขาเคยทำอะไรไม่ดีกับเรานะเราต้องโกรธนะเราต้องแค้นนะไม่ใช่แล้วอะค่ะ
สบายใจมาก
พอมีลูกแล้วมันดีกว่านะคะ
ซึ่งอยู่ตรงนี้ก็สบายใจมาก
ดีมากๆเลยค่ะก็เชื่อว่าทางฝั่งเขาเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
กล้าหยอกเขามากขึ้น
โอ้ยหยอกตลอดหยอกจิกกัดเขาก็รู้เบาหน่อยเป้ยเบาได้เบาอะไรอย่างเงี้ยแต่เป้ยเป็นคนที่ชอบแกล้งเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หยอกหยอก เออแต่ว่าเล่น ก็หยอกแรงอะแม่
ก็หยอกแรงก็แต่ละอย่างก็จึ๊กๆข้างนั้นนะ
แสดง
คือก็รู้ใช่ไหมว่าเราก็ไม่ได้ธรรมดา
เราก็ไม่เบา
ว่าการหยอกครั้งนี้มันดีกว่าตอนที่เป็นสามีภรรยาหมายถึงว่าหยอก
คืออันนั้นหยอกอันนั้นหยอกมันจะกินไงมันจะฆ่ากันไง
ภรรยาเขา
อันนี้คือหยอกอย่างนี้
อันนี้หยอกแบบแหย่เย้าแล้วเขาก็อมยิ้มอะไรอย่างเงี้ยคือเราคบกันมา12
เออ อ่า
ปีอ่ะ
ค่ะ
มันเหมือนมันนอกจากสามีภรรยาแล้วมันมีความเป็นเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและโดยนิสัยตัวส่วนตัวเป้ยอ่ะเป้ยเป็นคนชอบขี้แกล้ง ชอบหยอกอยู่แล้วแต่ถึงแม้ว่าสถานะจะเปลี่ยนแล้วอ่ะเราก็ยังมีความรู้สึกแบบ เอ็นดูและอยากแกล้งเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรมากมายค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือกลับมาทำ
แล้วไม่มี return นะคะ
ยังไม่ได้ถามเลยค่ะ
ยังไม่ได้ถามจะตอบ
ไม่มีใครเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าหยอกกันไปหยอกกันมาจะ return หรือเปล่า
อันนี้ทำหน้าที่พ่อแม่
ไม่มีแล้วค่ะ
อันนี้คือสบายใจมากขึ้น
เออ
สบายใจมากขึ้นแล้วก็มีความสุขจริงๆรู้สึกแบบเบาอ่ะ
อันนี้คือกลับมาถ่ายซีรีส์แล้ว
อะไรนะทีละ
กลับมาถ่ายซีรีส์แล้วใช่ไหมคะ
ซีรีส์เรา
ซีรีส์เรื่องอ๋อ
ที่เพิ่งบวงสรวงไปล่าสุดแม่มันเป็นยังไงพูดสิ
มันมีอะไรหรอ
พูดแล้วของมันขึ้น
มันเป็นยังไง ทำไมมีคำว่าของขึ้น
น่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วค่ะน่าจะไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นแม่
มันอันนี้ซีเรียสแล้วเนาะ
อืม
ไม่เล่นแล้วนะ คือมัน คือมันมีการเพิ่มบทอะไรบางอย่างที่ มันไม่เป็นไปตามที่คุยกันตอนแรกอะค่ะ แล้วก็ในระหว่างที่เจรจาเนี่ย มันมีคำพูดบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่โอเค
ไม่สบายใจ
ไม่สบายใจแล้วรู้สึกแบบแย่
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะ ไม่ได้
แสดงว่าจะกำลัง ถอนตัว แล้ว
ก็คิดว่าแบบนี้คือเราอยู่วงการมาแบบ20 ปีอะ เราไม่เคยเจออะไรแบบนี้ แล้วก็เราเชื่อว่า เวลาเราทำงานอะไรแต่ละครั้งอะ เราตั้งใจมากๆแล้วก็เราก็เต็มที่มากๆเวลานักแสดงสักคนหนึ่งอะ จะรับเล่นอะไรสักอย่างหรือว่า ทางค่ายติดต่ออะไรมาสักอย่างจะต้องมีการบอกดีเทล รายละเอียดงานว่าคุณจะต้อง ถ่ายแบบนั้นถ่ายแบบนี้แล้วนักแสดงคนนี้โอเคหรือเปล่า อันนี้คือมีการเพิ่มเข้ามาตอนหลัง แล้วมันเป็นสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่า เรา มัน
ไม่โอเครับไม่ได้
ไม่โอเค
มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงแรก
มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงแรกอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มา คือจริงๆอะมันสามารถปรับอะไรกันได้คุยพูดคุยกันได้เนาะ แต่มันมีคำพูดอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกแบบ ไม่ให้เกียรติเรา
อันนี้
มันลดทอนความเป็นพี่เป้ยหรือว่าความเป็นนักแสดงของเรา
มันเขาเหมือนเขาด้อยค่าในความรู้สึกของเราอะ
ค่ะ
เขาเหมือนคือเราทำงานมาขนาดนี้ความรับผิดชอบอะ เราเกินร้อยอยู่แล้วในงานแต่ละงานอะ แล้วพอเรามาเจอคำพูดอะไรแบบนี้เรามีความรู้สึกว่า นั้นอย่าเลยดีกว่า
เรื่องนี้พี่เป้ยคุยกับพี่เจนนี่ที่เป็นผู้จัดบ้างหรือยัง
ส่งไลน์ไปแล้วค่ะแต่เหมือนเจนน่าจะยุ่งๆก็น่าจะยังไม่ได้อ่านแต่ว่ามีส่งไปหาทีมงานทีมงานก็ยังไม่ได้ตอบ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ คือมันมีการติดต่อไปมาหลายครั้งอะค่ะคำพูดก็เปลี่ยนไปเรื่อย
ค่ะ
ก็เลยน่าจะรู้อยู่แล้วว่า
ชนวนมาจากคนคนเดียวพี่เป้ย
คนคนเดียวค่ะแต่ว่าจะมีคนกลางสื่อสารนะคะ
ค่ะ
สื่อสารมาอีกทีหนึ่งว่าพี่เขาพูดแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยโอ้ เราทำงานมา20 กว่าปีเราไม่เคยมีปัญหาเลยอะ
มันยังคงเป็นไปได้ที่
จริงๆเราได้คุยกับพวกเราอันนี้คือเจนนี่ไม่ได้พูด
ไม่ใช่เจนนี่ค่ะไม่ใช่เจน
เป็นอีกคนหนึ่งพูด
ไม่ใช่เจนค่ะเป็นอีกคนนึง
จะมีการเจรจากันไหมพี่เป้ยเพราะว่าถ้าเกิดออกสื่อไปแล้วหลังจากนี้ก็จะมีการพูดคุยกันไหมหรือว่าเราจะยอมแบบว่า
หรือว่าเอาดับเดิมเอาบท
ไม่น่าจะพูดคุยแล้วเพราะเขาไปติดต่อดาราคนอื่นแล้วเขาพูดจาถึงเป้ยไม่ดีเลย
โอ้
หลังจากนี้นะคะถ้าเกิดคุณไปพูดถึงเป้ยไม่ดีนะคะเรื่องมันจะไม่จบแค่นี้เป้ยพูดเลย
อันนี้พี่เป้ยรู้ว่าเขาไปติดต่อ
คืออันนี้ของขึ้นแล้วนะ
อันนี้พี่เป้ยรู้ว่าเขาไปติดต่อคนใหม่แล้วด้วย
ก็นักแสดงคือโลกมันแคบมาวงการบันเทิงเขามีการคุยกันอยู่แล้วแล้วนักแสดงส่วนใหญ่อะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาเราทำงานอะเราเป็นคนยังไง
ค่ะค่ะ
คนคนนั้นคือก็เขาก็เถียงแทนเราแล้วก็มาเล่าให้เราฟังอะไร
ค่ะ
ก็ขอฝากบอกทางนี้นะคะ
เออเหมือนเป็นครั้งแรกที่พี่เป้ยของขึ้นกับการ
ทำงานแบบนี้ของเรา
ทำงานแบบ
คือคุณจะติดต่อนักแสดงคนไหนไม่ว่าเลย
อืม
แต่คุณอย่ามาใส่ลายเป้ย
อืม
เป้ยไม่ชอบ
อย่าใส่ร้าย
อย่าใส่ลายเป้ย
เขาใส่ร้ายพี่เป้ยพี่เป้ย
เออสิ่งที่เราได้ยินมาเขาไป discredit เรายังไง
เรียกมาได้เลยป่ะ
อุ้ย
เรียกมาได้เลยป่ะ
อ๋อ
ไม่พูดใช่ป่ะ
อ๋อเหรอ
นั่นแหละก็ไปแบบ discredit เป้ย มากๆ แต่โชคดีที่เป้ยแบบ เพื่อนคนนั้นเขาน่ารักมากๆเขาก็มาบอกเราว่า เขาเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะแล้วเขาพูดถึงเป้ยแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ในวงการมา20 กว่าปีเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้เนาะ ก็ไม่ค่อยโอเคอ่ะ ก็ คิดว่าก็ตัดสินใจถูกแล้วที่
เราเพิ่งมารู้เรื่องนี้เมื่อไหร่
ไม่ได้ร่วมงาน
ว่าเขามีตัวแทนมาเล่นแทนเรา
ว่าเขา
เรื่องคนเล่นทานเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าคือเขามีคำพูดคำหนึ่งว่า ถ้าเราไม่เล่นฉาก love scene เขาพูดเลยแล้วกันนะ ถ้าเราไม่เล่นฉาก love scene อ่ะเขาจะเปลี่ยนตัวเรา ซึ่ง เป้ยอ่ะ การทำงานอ่ะถ้ามันมีการบอกล่วงหน้า เป้ยไม่ว่าอยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วอะไรที่เราเล่นได้อะไรที่เราเล่นไม่ได้ เราจะมีการคุยกันก่อนณตอนที่ติดต่อมาคุณจะได้รู้ว่า ของเป้ยอ่ะมันได้เท่านี้นะถ้าไม่ได้ไม่ลงตัวก็หานักแสดงคนอื่นแต่ไม่ใช่มาบอกกลางคันเราก็ไม่ใช่มาเขียนบทเพิ่ม แล้วก็ไอ้เรื่องที่มา discredit เป้ยเป้ยเพิ่งรู้เมื่อสักครู่นี้ อันนี้แย่มาก
มัน
แสดงว่าเรื่องตัวเงินไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจในครั้งนี้
ตีรู้ป่ะ
ไม่ต้องพูด
ออกชื่อมาละ อ่ะ
ตีไม่รู้
อ่ะตีไม่รู้ อ่ะ
ความแย่คือเป้ยไม่ได้เรียกค่าตัวเลย
ค่ะ
เพราะว่า
เจนติดต่อมาปุ๊บเป้ยเล่นเลย ไม่มีการเรียกค่าตัวเลย ใจเป้ยอะเป้ยให้เจนเป้ยอยากช่วยเจนเพราะเป้ยถือว่า เราช่วย
มันเจ็บใจไหมแม่
เสียความ สั่นเลย
จริงๆเราจะรอคุยกับเจนก่อนไหมหรือว่าเราได้
ผ่านไปแล้ว
เป้ยว่า
มีคำตอบของเราแล้ว
คือเป้ยว่า ด้วยเจนอะเจนต้องเข้าใจเป้ยอยู่แล้ว แล้วเราอะ ทำงานมาขนาดนี้เราไม่เคยมีเรื่องที่แบบ เรื่องแบบนี้ ซึ่งไม่โอเค แล้วก็กรุณาอย่าไปพูดถึงเป้ยเสียหายหายนะคะ ถ้าได้ยินแล้วอะ ช่วยหุบปากด้วย
โอเคขอบคุณมากค่ะ
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ
อ่ะลงก่อนแม่ลงก่อนลง
แม่ลูกก่อน